กลับมาพบกับช่วงผ่ากระแสโลก เป็นช่วงที่จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างและสร้างสรรค์เพื่อการก้าวทันกระแสโลกครับ ท่านผู้ชมครับ บทบาทของประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศที่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีอิทธิพลประเทศหนึ่งของโลกอิสลามนั้น ทั้งในฐานะที่เป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดและเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญที่สุดของอิสลามนั่นก็คือ อัลกาบะห์ที่เมืองมักกะห์และสถานที่ฝังเรือนร่างจำเริญของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลัยฮิวะซัลลัมที่เมืองมะดีนะห์ แทนที่ว่าประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นจะเป็นผู้ที่วางบทบาท เป็นคนที่สามารถที่จะสร้างความสมานฉันท์ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความกลมเกลียวในประชาชาติ muslim และ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับอิสลามเพื่อให้มนุษยชาติได้เห็นความดีเด่นและความสวยงามของอิสลามและประชาคม muslim แต่ในทางตรงกันข้าม ซาอุดิอาระเบียกลับเป็นผู้ที่ฉายภาพด้านลบของอิสลามให้โลกและประชาคมมนุษยชาติได้เห็น ท่านผู้ชมครับ ความจริงแล้วถ้าหากจะพูดให้ชัดเจนประเทศที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับประเทศซาอุดิอาระเบียอยู่เสมอทั้งทางด้านความเป็นผู้นำในภูมิภาคความเป็นผู้นำในโลกอิสลามและ บริบทของแนวทางสำนักคิดทางศาสนาอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศอิหร่าน และนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ทางการเมืองโลกมักจะใช้สองประเทศนี้เป็นปัจจัยหลักในการวิเคราะห์แนวโน้มต่างๆที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้และในโลก muslim และความจริงที่เราต้องพูดถึงก็คือว่า ใครๆในโลกนี้แม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่ muslim เองก็จะทราบว่า ประเทศอิหร่านกับประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นมีความแตกต่างกันในเรื่องหลักอยู่หลายประการสำหรับความแตกต่างประการแรก แน่นอนครับสำนักคิดทางศาสนาต่างกัน นั่นก็คือประเทศอิหร่านนั้นยึดถือสำนักคิดชีอะห์ ส่วนประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นยึดถือแนวทางซุนนี และมีการนำประเด็นนี้ไปใช้ประโยชน์เพื่อความได้เปรียบทางด้านการได้รับการสนับสนุนจากประชาคม muslim โลกคือมีการกล่าวหาว่าสำนักคิดชีอะห์ที่ประเทศอิหร่านยึดมั่นปฏิบัติตามนั้นมิได้อยู่ในครรลองที่ถูกต้องของอิสลามซึ่งในภาษาทางวิชาการเรียกว่าการตักฟีร และมีการกล่าวว่าผู้นำประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นคือผู้ที่เคร่งครัดศาสนาเพราะเป็นผู้ที่รับใช้สถานที่สำคัญของอิสลามทั้งสองแห่ง ตรงนี้เรามีตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่างว่าการแสดงออกของอิหร่านที่ถูกกล่าวหาว่า มิได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องของอิสลามกับอีกฝ่ายหนึ่งได้รับการอ้างว่าเป็นตัวแทนของอิสลามกระแสหลักเป็นอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้ครับ นางพักกึนฮเยประธานาธิบดีหญิงของเกาหลีใต้ได้เดินทางไปเยือนประเทศอิหร่านและได้มีโอกาสได้เข้าพบท่านอายาตุลลอฮ์ไซยิดอาลีคามานีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่าน เนื่องจากทางหลักการของอิสลามสุภาพสตรีนั้นจะต้องแต่งกายให้มิดชิดด้วยการคลุมศีรษะ ดังนั้น ขณะที่ประธานาธิบดีพักกึนฮเยพำนักอยู่ในอิหร่านและเข้าพบผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั้นท่านจึงต้องแต่งกายอย่างมิดชิดเป็นการปฏิบัติตามหลักการของอิสลามและเป็นการให้เกียรติเจ้าของประเทศด้วย หลังจากนั้น ทางท่านประธานาธิบดีหญิงท่านนี้ก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามและผู้นำสูงสุดของประเทศนั้นก็คือกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลอาซิสยังคงดำรงตำแหน่งผู้รับใช้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามทั้งสองที่มีบทบัญญัติให้สตรีแต่งกายมิดชิดเช่นกัน แต่ปรากฏว่าเมื่อท่านประธานาธิบดีหญิงของเกาหลีใต้ได้พำนักอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียหรือแม้แต่กระทั่งการเข้าพบกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลอาซิส ท่านประธานาธิบดีหญิงท่านนี้ก็แต่งตัวตามสบายไม่ต้องคลุมศีรษะแต่อย่างใด นี่คือตัวอย่างเล็กน้อยที่จะนำเสนอต่อท่านผู้ชมเพื่อจะได้พิจารณาว่า ผู้ใดที่สนใจปฏิบัติตามคำสอนของอิสลามอย่างเคร่งครัดมากกว่ากัน ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าไม่อยู่ในครรลองของอิสลามหรือว่าผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้รับใช้สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองของอิสลามกันแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราย้อนกลับไปในอดีตเมื่ออิหร่านได้อยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์ชาเรซาปาเลวี ซึ่งกษัตริย์ชาได้เดินทางมาเยือนประเทศซาอุดิอาระเบีย ทางประเทศซาอุดิอาระเบียก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลอาซิสซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงเจ้าชายองค์หนึ่งยังเป็นผู้เต้นรำดาบพื้นเมืองต่อหน้าชาแห่งอิหร่านด้วย ในขณะนั้นก็ไม่เห็นมีผู้ใดออกมากล่าวว่าชาปาเลวีแห่งอิหร่านอยู่นอกครรลองที่ถูกต้องของอิสลามแต่อย่างใด ความแตกต่างประการที่2ระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียก็คือเรื่องของระบอบการปกครองครับ อิหร่านนั้นปกครองในระบอบเทวาธิปไตยโดยใช้ศาสนาปกครองประเทศ ผู้นำสูงสุดของประเทศเป็นนักการศาสนาระดับสูงที่ได้รับการคัดเลือกมาจากสภาผู้ชำนาญการ ส่วนประธานาธิบดีนั้นมาจากการเลือกตั้งจะเป็นผู้บริหารประเทศในกิจกรรมทางด้านการเมืองการศึกษาเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ส่วนของประเทศซาอุดิอาระเบียนั้น ระบอบการปกครองนั้น กษัตริย์จะเป็นผู้ปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กษัตริย์เองจะดำรงตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลด้วยอำนาจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในมือของกษัตริย์ และมีการสืบสันตติวงศ์แบบพี่ไปหาน้อง ในวันศุกร์และในวันตรุษที่สำคัญนั้น ผู้นำสูงสุดของประเทศอิหร่านจะเป็นผู้นำละหมาดเอง มีการกล่าวคุตบะห์หรือเทศนาธรรมให้ประชาชนฟังด้วยตัวเอง ส่วนชีวิตส่วนตัวนั้นก็อาศัยอยู่ในบ้านธรรมดาธรรมดา ซึ่งท่านได้อาศัยมาตั้งแต่เริ่มแต่งงานจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีบุตรสะใภ้ท่านก็ยังอาศัยอยู่รวมกันในบ้านหลังนี้ ซึ่งหากเทียบความเป็นอยู่แล้วจะเห็นความต่างกันอย่างมากมาย กับชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่ในปราสาทราชวังของกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบีย ลักษณะการปกครองประเทศเช่นนี้ ความเป็นอยู่ของผู้นำแบบนี้ ประเทศใดที่อยู่ในครรลองของอิสลามมากกว่ากัน ความแตกต่างประการที่ 3 ระหว่างประเทศซาอุดิอาระเบีย และประเทศอิหร่าน ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศตะวันตกครับ ประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นถือกำเนิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1925 จากการจัดการของอังกฤษ และส่งต่อความรับผิดชอบนี้ให้แก่สหรัฐอเมริกาทำให้ซาอุดิอาระเบียนั้นมีความสนิทชิดเชื้อกับสหรัฐอเมริกาเป็นพิเศษ และต่างเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านการทหาร ส่วนอิหร่านนั้นตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่หลังการปฏิวัติอิสลามปีคริสต์ศักราช 1979 และไม่เคยมีสัมพันธ์ทางการทูตกันอีกเลย กรณีนี้เราลองมาฟังดูครับว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบทที่ 5 โองการที่ 51 ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่างไร
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ท่านผู้ชมครับ จากโองการในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดังกล่าว ท่านผู้ชมคงจะใช้วิจารณญาณได้ครับว่า ใครที่อยู่ในครรลองที่แท้จริงของอิสลามมากกว่ากัน อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดนี้ ทางรายการผ่ากระแสโลกไม่ได้ต้องการนำเอาความแตกต่างของสำนึกคิดทางศาสนา มาเป็นประเด็นให้ muslim เกิดความแตกแยกหรือเกิดความรังเกียจเดียดฉันต่อกันเพราะนั่นเป็นแผนของผู้ที่ต้องการที่จะให้ประชาชาติอิสลามนั้นเกิดความแตกแยกเพื่อพวกเขาจะเข้ามาแทรกแซงและกอบโกยผลประโยชน์ทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติทางด้านการเมืองการทหารและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศความเป็นประชาชาติเดียวกันของ muslim จะต้องวางไว้อยู่บนหลักสำคัญที่ว่า muslim นั้นมีพระเจ้าองค์เดียวกัน มีศาสดาท่านเดียวกัน มีคัมภีร์เล่มเดียวกัน และมีทิศทางที่จะหันไปสู่เมื่อจะทำการนมาซเคารพภักดีต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์พระผู้เป็นเจ้าในทิศทางเดียวกัน ผู้ที่เป็นประชาชาติ muslim พึงควรจะเข้าใจร่วมกันว่าดอกไม้ที่มีความสวยงามนั้นต้องมีหลากสีสันถ้าจะให้สวยงามยิ่งขึ้นต้องมีหลากหลายนานาพันธุ์ และท่านผู้ชมครับ ถ้าจะให้สวยงามที่สุดดอกไม้ดังกล่าวจะต้องมีกลิ่นหอมที่หลายๆกลิ่นด้วยครับ โลกอิสลามและประชาชาติ muslim ก็คือดอกไม้หลากสีสันหลากหลายนานาพันธุ์และหลากหลายกลิ่นดังนั้นจงปล่อยให้โลกอิสลามและประชาชาติ muslim นั้นคงความงามไว้ตลอดไปเถอะครับ ดอกไม้หลากสีสันของประชาชาติ muslim ยังจะสร้างความสวยงามและความสงบสุขให้แก่มนุษยชาติโดยรวมได้ด้วยครับ ตัวอย่างของความหลากหลายสีสันหลากหลายกลิ่นหอมและหลากหลายนานาพันธุ์ที่ทำให้เกิดความงดงามนั้นยังคงปรากฏอยู่ในปัจเจกบุคคลบางคนด้วย ในวันพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงชีวิตอันหลากสีสันของบุคคลผู้มีนามว่า Muhammad อาลี พบกับผ่ากระแสโลกได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ